หาอยู่ติดกันจังซี่
65
แล้วศูนย์อยู่นี้ แต่ว่าสามมันอยู่พี่ มันไม่หัน
อ๋อ
852เห็นอยู่ มันกระจายมันมีแปด มีหาอยู่พี่ สองอยู่พี่ศูนย์มาอยู่พี่
อันนี้งวดแรกออก3ตัว
อืม
คำเตือนการจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมสนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องก้าพารวยมือนี้พา FC มาหาหลวงปู่ อยู่วัดป่านะครับผม มาตามแนวทางเชือกนะครับเลขเชือก งวดก่อนนี่5063นะ5063รถหมานเนี่ยครับ รถมอไซค์นะ เนี่ยไอ้ก้าไปใส่มาใส่ขี่มอไซค์ละ566ออก2งวดแล้ว มื้อนี้ก็มาถวายน้ำ กับแอดไม วันนี้อาจจะได้ตัวดี นะครับผมไม่แน่ไม่แน่ไป ตามแอดมาตามมาตามมา
บ่ต้องออกแอดก็ได้ดอกแอดกะ
เอาไปไปไป เข้าป่าเข้าดง ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม นมัสการครับหลวงปู่ครับผมเมื่อนี้ผม
อืม
ได้น้ำดื่มน้ำ กับนมมาถวายหลวงปู่ครับผม
สาธุสาธุ
สาธุครับผม โอ้ FC เสียดายครับผม6หลวงปู่เห็นตัวใดนะครับเห็นแต่หลวงปู่ส่งไปให้แอดใหม่
เห็นหกเห็นห้าแล้วก็ศูนย์แล้วก็สาม อืม อืม
6503
ก็เลยบอกว่ากันบอกง่ายว่าจับใส่กันเอาอย่างนี้นะ
ครับ ครับผม
อืม
เสียดายเนาะครับ
เพราะว่ามันศูนย์มันติดตามมาอยู่ตลอดแต่ว่ามันติอยู่ <laughs> มันติหอยๆฝากอยู่นำว่าเจ้าอะนะ
อ๋อครับผม
หกกับห้าอยู่ติดกันแต่ว่าสามนี่มันอยู่ไกลหมู่
ครับ
อืม
เห็น หลวงปู่ว่ามี5มี0มี6แต่ก็มี3
อืม อืม
ผมก็บ่ได้จับบ่ได้ตัดออก
อืม
สิได้บอกเพิ่นดีๆให้ถูกนำก่อนนะทีนี้
มาบอกก็เล่นพี่ไม่บอกไอ้ไม่เมื่อนั้นว่ากับมันมีหกมีห้ามีศูนย์บ่ <laughs> เริ่มได้คิดพอสาม
ครับ ครับ
มีสามติดไปน้ำมีสามน้ำเนื้อนะ
ครับเห็นแอดใหม่ว่ามี3ติดมานำนะครับผม
อืม อืม
โอ้ออก3ตัวแต่
อืมผมก็
6ตัวมีใน3ตัวมี6 ตัวรางวัลที่1เลยนะครับผม
แม่น แม่นแม่น มันบอกเราได้605บ่ ที่ห้าสห้าห้าเท่าไหร่
ครับ 506
เออ
5063 356บ่ครับผม
636 5 356 แม่น
ครับ
เรียกงามพร้อมนี้
อยู่นำกันหมดทุกตัวเลยครับผม
อืม คือจั่งงวดออกกัน8เท่าใดก่อน852คือกันแล้วมันก็มีเบิดทุกตัวคือกันเนี่ยงวดนั้น
มีหมดทุกตัวคือกันบ่ครับ
ของ852ก็มีอยู่ในสี่ตัวเนาะ
ครับ งวดนี้หลวงพ่อเฮ็ดมื้อใดครับผม
ไปเฮ็ดวันพระใหญ่หั่นล่ะ
อ๋อเฮ็ดวันพระใหญ่หลวง
กลับมาตั้งแต่ลง ภูโปแล้ว
ครับผม งวดหน้าต้อง ห้ามพลาดเด้อต้องจดไว้ต้องเดี๋ยวผมสิจดใส่กระดาษ ไว้กับให้กับ FC มีแต่ไปลงคลิปมีแต่เว้าเอาครับแต่ว่ามี
แต่ว่าบ่ได้แพงเด้แต่ว่าบ่อยากคนมาหลายบ่ได้แพงว่านั่นแล้วก็ยามมื้อเช้าก็เขียนใส่ปี้ใส่กระดาษใส่กระเป๋า ไว้ก็ยามมื้อเช้าบิณฑบาตไปก็แจกญาติโยม
อ๋อครับผม
เออ ก็เพียแผ่เฮาบ่ได้ไปงมงายบ่ได้ไปหยังนะบ่ได้ไปงมงายญาติโยมเฮาบ่ได้ไป
ครับ ครับ
หยังซี้นะคือว่าคันเฮาเพิ่นถูกเพิ่นโชคดีเฮาก็เป็นบุญเป็นทานเฮาคือว่าเฮาไป ให้ทานไปจั่งซี้นะ
ครับ ให้เพิ่นไปพิจารณาเอาเนาะครับผม
ให้เพิ่นพิจารณาเอา
อืม
เพราะว่าเฮาก็อาศัยเพิ่นเพิ่นก็อาศัยเฮา
ครับผม
เฮาหากินนำญาตินำโยมหั้นนะ
แต่
อืม
FC ว่า3งวดแล้วเด้ครับงวดก่อนนี่ 37อายุเพิ่นเท่าใดก็3
อืม
3 39บ่ครับ
อืม
ออก36โอ้ FC ว่า แต่ตัวที่กันไว้ให้ก็มี FC บอกว่าเข้าอยู่เด้อเพิ่นว่า36 39พากันเขียนลงในใบ
อืม เพราะว่ามันก็มีคันแม่นเฮาอันนั้นแท้ๆมันก็มี30แม่นบ่30 31
ครับ
มันก็มี3 30 31ช่วงงวดบ่แม่นหั้น
ครับ
คันแม่นเฮาซื้อ
39
แต่ว่าคันแม่นแนวมันบ่มันก็บ่มั่นใจเนาะเพราะว่าพอรอบที่สองมันบ่เข้าแม่นบ่
ครับ
รอบแรกมันเข้าสามตัว
ครับ
รอบที่สองมันบ่เข้า มารอบที่สามก็เลยเฮ็ดไปเฮ็ดไปเพราะให้ญาติโยมหาผู้ใดดวงดีผู้นั้นก็ถูกจั่งซี้นะ
ครับ
แต่บ่เลยบ่ได้เขียนปี้แจกเขาเจ้า <laughs> มาเขียนนั่นแจกเขาเจ้าก็คือแจก226กับ29
อ๋อ อืมครับผม แต่ตัวนี้บ่ได้เขียนแจกแม่นบ่ครับผม
อืม ตัวนี้มีแต่บอกผู้ใดถามก็บอกแต่ว่าบ่ว่าบ่แจกเดะ ส่งไปนำแชตให้ผู้นั้นผู้นี้ผู้คนที่สนิทกันคนที่ลึงกันแยงผู้ละคนที่รู้จักหั้นนะ
ครับ
ส่งไปส่งรูปไปให้กันแล้วว่า ให้ครูบาเห็นตัวนี้เด้อเห็นหกเห็นศูนย์เห็นห้าเห็นหกเห็นสามเด้อ พิจารณาเอาเด้อ
ครับผม
จับใส่กันเอาก็มีแต่บอกเขาเจ้าไปจั่งซี้บอกส่งแชตไปให้เป็น10
ครับ
10คนหมดเด้แต่ว่าเขาเจ้าก็
0563พอดีครับผมที่ส่ง
อืม
ที่หลวงปู่ส่งไป
อืม
3ตัว ส่วนมากจะเห็น4ตัวเนาะครับผมที่ว่าถูกมา 3ตัว
แม่นสิเห็นสี่ตัว อืม
งวดแรกก็852แล้วก็ 0ออก 852แล้วก็ 50งวดนี้056แล้วก็3โอ้
เออแม่นศูนย์ห้อยอยู่ล่าง อืม พอกลับมาฮอดแล้วก็มานั่ง เฮ็ดอยู่ผู้เดียวยามก่อนสรงน้ำก่อนสิไป ทำวัดมาแล้วมานั่งเฮ็ดอยู่ผู้เดียวก็นั่งเพราะว่ามีสมาธินะเฮ็ดอยู่ผู้เดียวก็เอ้า
ครับ
มาบอกมาเขียนไว้เด้อทำวัดแล้วจั่งสิลงมาเปิดเบิ่งเด้อซั้น <laughs> ทำวัดแล้วมาเปิดเบิ่งก็มาถ่ายรูปไว้
ครับ หลวงพ่อบ่แม่นออกวนแต่วันเกิดกับพ.ศ.เพิ่นบ่ครับ
จั่งว่า
3งวด
มันออก
เพราะว่าวันเกิดวันที่ 6
อืม อืม
2528
อืม
นะ เบิ่งดีๆออก3งวดได้เด้อครับอยู่ในวันเกิดเพิ่นนะ
อืม อืม อืม
เหลือตัวใดครับผมเดี๋ยวผมยืมปากกาหลวงพ่อเขียนนะครับ
เดี๋ยวมื้อ เขียนใช้เดือนนี้ก็ได้
ครับผม แอดหมายถึงไงนำเนี่ย ตัวใดที่บ่ทันได้ออกหาเที่ย หลวงพ่อเฮ็ดแล้วตรงกันก็สิได้ฟ้าวไปซื้อเอาก่อน <laughs> งวดที่3ต้องได้เนาะครับผม
อืม อืม นี่อันแนะนำเอ้าเรียน
อันนี้นี่ครับ อ๋อนี่หลวงพ่อเห็นอันนี้ ตัวที่หลวงพ่อเห็น วันที่6เนาะครับผม
อืม
6 2528นะ ถูกบ่ครับผม
แม่น
ถูกอยู่นะครับ
อืม
งวดแรกออก825บ่ครับ
อืมแม่น อืม
852งวด2ออก งวด2ออก8
6 5
865 865งวด3ออก
5
356เห็นบ่อยู่ในนี่หมดเลย
อืม อืม
อืมสามงวด
เหลือตัวใด เหลือตัวใดอยู่ในเนี่ย เอาไปซื้อเอา เนี่ยอยู่ในนี่ เพิ่นให้จนว่าเฮาถือหมดแล้วเดี๋ยวเบิ่งแล้วเห็นไหม
ถือเอาของแอดกะ
เอาเนี่ย
ยังอายุกับ นั่นไง
เหลืออายุ34 40แต่ผมว่าสิออกอยู่ในนี่หมด
อืม
จนหมดทุกตัวผมว่าแล้วค่อยสิไปออกอายุ ออกมาหมดแล้ว ไล่ออกเลยงวดแรกออก3ตัว พอ2 ออก
ส่วนเสียกัน
หมุนเอา
คันสิเฮ็ดเสียกัน เสียกผ้าขาวมาอันของไทบ้านนาหนองหงส์ก็บ่รู้จักชื่อแกนะ บ่รู้ชื่อวันเดือนปีเกิด
อ๋อเดี๋ยวผมไปเอานำ
ผู้
แฟนเพิ่นครับ
เออ ถามเบิ่งชื่อเด้อชื่อกับวันเดือนปีเกิด
ครับ ชื่อวันเดือนปีเกิด
มันสิได้เอิ้นบอกให้เขาเจ้าปล่อยดวงวิญญาณขึ้นมาจั่งซี้นะ
ครับผม แล้วหลวงพ่อสิมาเฮ็ดบ่ครับผม
คันยามใดพู้นล่ะ
ครับ
เอออันนี้ว่าเป็นเสี้ยนนี่เฮ็ดให้นั่นก่อนแต่ว่าเสี้ยนนะ
เอา
<laughs> เสี้ยนของบักนี้ก็อยู่ในห้องนั่นล่ะแต่ว่าของ
เส้นนี้ให้ผมถือก่อนครับหลวงพ่อผมบ่ทันได้ถืออยู่
เออ เออเออ แต่อันนั้นฝังดินอยู่อั่นทางผมพุ่นใส่ห่อใส่ถุงยางเสียฝังดินไว้
<laughs> งวดนี้ ครับ บ่ต้องไปเอาทางใดเอาซื้อเอาอยู่นี่ให้ถือก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะครับหลวงพ่อ
อืม
ว่ามีญาติโยมมานิมนต์ให้เฮ็ดหลวงพ่อก็ ได้เฮ็ดนะครับ แบ่งปันนะครับ ผมให้ญาติให้โยมนะครับโอ้นี่หลวงพ่อเฮ็ดตาดบ่ครับ
แม่น
โอ้
พอไปเอาอยู่เฮียนยายพีดวัง
เต็มเลย
กันนั่นคันแล้ว
ครับ
เห็นของให้เจ้าไว้
ก็ไม่กลัวตาดเนาะ
หา
หลวงพ่อเฮ็ดให้
เวียกให้เจ้าของเฮ็ดซื่อๆนะมันนั่น
ครับผม
เฮ็ดไป ฟังธรรมะฟังนั่นฟังนี่ไป
อ่ะนี่ล่าหลวงพ่อ
อืม
ครับหลวงพ่อผมล่าแล้วครับผม
เออไปไป
อนุได้แล้วจ้ะ
สาธุครับผม
อืม